อ่ะแน่งแน่งอ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกท่านผู้ชม มามาที่นี่มาตามติดติดตามติดติดย่างคักนะครับเนาะมองมาไหนดิ เออ ตามติดติดคือ ศาลเจ้าพ่อดงภูดินศาลเจ้าพ่อดงภูดินท่านผู้ชมเห็นวะ เออ ผมบอกแล้วจะมันให้คักให้แน่ให้ทั้งเลขธูป เอ่อให้ทั้งเลขที่มันเขียนติดไว้ เลขเซียมซี่สามตัว เออเลขเซียมซี่สามตัวนี่ก็เลยให้ตรงนะครับเนาะท่านผู้ชม นี่นะครับว่าศาลเจ้าพ่อดงภูดินไป เอองวดประจำที่ สิบหก เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมันเข่าคักเข่าแน่เจ้าพ่อดงภูดินโอ้ยเขาไปจะเองไข่พอต้องแลก่อนเลยสามเออสามสี่หกคนนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับทูบกับเขานะครับนะ เจียมซี่กับเขา อ่ะมาไปตามกับไข่ เอองวดนี้คักๆ ไป มากับ พี่ใจข่อยนั่นแล้ว มาแตาเศร้าเลยมั้งนี่ โอ้โอ้โอ้ย จะมันคักซะ มาไปตามเอาอีกเพิ่นว่าไม่อีกเด้อหำพอนะนี่แล้วผมมาแล้วนะครับเนาะนี่ไปท่านผู้ชม อีเราเข้าไปข้างในพุ่นแล้วอืม ว่ากันคัก สิบหกเมษายนเอ่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเบิ่ง สิพ่ออย่างแน่มีอย่างแน่ก็ เออเห็นซอยกัน อยู่ข้างทางก็ได้ นะครับเนาะเบิ่งซอยข่อยเด้อนะอืม อืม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 ก็เบิ่งซอยข่อยกันแน่เด้อนะครับเนาะนี่ ยามมื้อเช้า อืมหกโมงกว่าๆนี่แหละครับผมก็มาแตาเช้าเลย เออศิลปินเดียวคือเก่าหลับมาตามให้หมู่เจ้าเดี๋ยวสิบหก เมษายนนี่ โอ้ยมาให้คักให้แน่เลยท่านผู้ชมเออเลขทูบเท่าไหร่เนาะเลขทูบนี่หกสามเจ็ด หกสามเจ็ด ผลให้สามตัวนะครับนะท่านผู้ชมคิดดีนะครับนะเออสามกับแปดเป็นพี่น้องกัน เออสามกับแปดตัวเดียวกันพนาโรงเรียนมาวินชาแนล หกสามแปด โอ้หกสามเจ็ดก็แสดงว่ามันให้เข้าสามตัวเลยนะครับเนาะอืมปาดบอลคู่ดินไหม บ่ธรรมดาตัวนี้ไป ลุยพอต้องเลียครับ โดนระวังเลยล่ะมือเดียว ครับผมไป ว่าสิมีอย่างแน่สิมีคนมาตะเศร้าบ่มาสาวดงผู้ดินนี่ทอพอท้องแลคนเดิมบ่เราว่าท้องแลอยู่ไกลเด่น อยู่ไกลแล้วเจ้ามีรถเจ้าขับมาตะเศร้าไปแม่นอยู่ ไป ทางเพิ่นก็โอเคอยู่ดอกนะ เรียนเกียร์สามเลยอยู่ดอก ครับแล้วมีรถอยู่ครับ คือรู้สึกว่ามีรถมานะครับเราท่านผู้ชม เอ่อมีรถมาแตาเสาก่อนบ่ต้องแลอีกแต่ว่าเพิ่นมาจังไดหรือว่าเพิ่น เอ่อมาไหว้หรือมา จังไดก็บ่ฮู้นำเพิ่นนะครับเนาะท่านผู้ชม คือมีเอ่อ อืมมีเอ่อเพิ่นมาไหว้มาหยัง เอ่อท่านผู้ชม นะครับเนาะ เอาครับเอ่อคือมาฮอดแล้วนะครับเนาะคือมื้อนี้เจ้าว่าเพิ่นสิมีงานนี้ดอกเพิ่นเห็นแม่ออกแม่หยังเพิ่น เอ่อมาเก็บมากวาดอยู่นะครับเนาะท่านผู้ชมเออเดี๋ยวผมก็สิลงรถเออไปขอโชคขอลาภกักคักไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นเอ่ออยู่ไสเนาะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม เออเดี๋ยวไปขอโชคขอลาภกับเอ่อช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ เออมาฮอดมาถึงแล้วเจ้าพ่อดงภูดิน นี่ครับเด้อเจ้าพ่อดงภูดิน เออมี ชาวบ้านเพิ่นมา กราบมาไหว้เป็นส่วนตัวของเพิ่นนะครับเนาะนี่ เจ้าพ่อดงภูดิน นี่นะครับเนาะ ก็ท่อรถเพิ่นนี่ เออ สองหกแปดห้าป้าเลขงามครับเนาะนี่นะครับเด้อ มันเออ เพิ่นมาไหว้เพิ่นมานี่ของเพิ่น ส่วนตัวเพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวพอท้องเรือก็สิไปขอพาหมู่เจ้าไปขอบังหันแล้วครับเนาะไปท่านผู้ชม ไปขอความคอยคัก งวดนี้ มาท่านผู้ชมนี่นะครับเด้อสิมาขอโชคขอลาภมาตามต่อยหมู่เจ้าสิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะ เอาคักๆกันนะคือ งวดเออสิบหก เมษายนนี่นะครับผมสิมาขอหม่องนี้นะครับเด้อ คือหม่องเอ่อหม่องที่ผมขอนั้น เพิ่นมาไหว้ครับเพิ่น เอ่อเพิ่นมาไหว้เป็น เอ่อเพิ่นมาตั้งเอียงมาไหว้อยู่นะครับเนาะท่านผู้ชม นะครับเด้อผมก็เลยมานี่ มาขอ สถานที่หม่องเอ่อทีมงานหนุ่มอาร์มหรือมาวินมาขอเพิ่นมาขอตอนนี้ครับ ปกติผมสิขอตาสลายไงนั่น มื้อนี้มีเพิ่นมา ไหว้มาเอียงอยู่หันแล้วครับเนาะท่านผู้ชม ไปมา มาว่ากันคักมาเอา หม่องนี้ก็นะหม่องนี้พอต้องเรียเอ่อเพิ่นบ่ เอ่อส่วนช่องพอต้องเรียคนเดิมบ่เคยมาขอเขาเด้อหม่องนี้ นะครับเนาะหม่องนี้นี่แหละเป็นครั้งแรกที่ช่องพอต้องเรียคนเดิมเออสิมาขอหม่องนี้นะครับเนาะ ก็ได้ดงผู้ดินด้วยกันแหละครับ เกิดขึ้นได้เบิดละนะครับเนาะไป ไปขอพร้อมข่อยมาไปตั้งข่อยไล่ก่อนนะครับเนาะมา ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปขอพร้อมข่อยกันครับนะครับเนาะไป
ขาเพิ่นเศร้าเป๋ล่ะ เอาเอาเพิ่นว่า จำเฮาบ่ได้ละบาดนี้เพิ่นว่า เพิ่นว่าคอยเอากระยื่นคะเนอยู่เอ๊ะเคยเห็นหน้า เพิ่นก็ดูดีขึ้น เออ แถวใหม่เพิ่นก็ หน้าดูดีขึ้นนั่นล่ะ คะเนอยู่เอาจำเฮาบ่ได้บ่ โอ้ย จำได้ละบาดนี้ เออก็ว่านั่นล่ะอู้ ก็ดูดีขึ้นแล้ว
อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชม เป็นไงครับเอ่อสามสี่หกสามสี่หกเอ่อเขามาบุกเพิ่นไห้ก้อนพอต้องแลสิมาถึงสามสี่หกนะครับเนาะเอ่อเขาคักคัก แล้วก็เลขทูบกะเอ่อ หกสามเจ็ดหกสามเจ็ด เอ่อสามกับแปดนี่โรงเรียนมาวินชาแนล ท่านผู้ชมตรงตรงๆเปี้ยๆครับเอ่อเลขทูบเพิ่นให้เป็นปัญหาเนี่ยตัวกลางนี่คือเป็นเลขสามอันนี้คือเลขทูบเจ้าพ่อดงภูดิน เออครับละหนึ่งเมษายนที่ผ่านมาไป มาที่นี่ตีมาตามต่อติดติด เออมาในรูปแบบ ยามมือเศร้าคือเก่า นะครับเนาะมาตามต่อกะคักเออขอเพิ่น งวดนี้เป็นเลขเซียมซี่สามตัวกับสองตัวคือเก่านะครับเนาะ เจ้าพ่อดงภูดิน เห็นบ่คอยบอกว่ากันว่าให้เพิ่นให้ก็ให้นะครับเนาะมางวดนี้เพิ่นก็ให้อีกละสิบหกเมษายนนี่ มาขอความไข่ก็ต้องเรียนคนเดิมแล้วก็เนาะ โชคลาภใหญ่ไปฝากไปตอนมื้อเช้า เพิ่นเอ่อตึกที่บองขอต้องแลขอศาลาใหญ่นั่นนะครับเนาะเพิ่นมาไหว้ เออเป็นนี่ยังส่วนตัวเพิ่นนะครับ เพิ่นก็มาก็เลยมาขอมึงนี่นะครับเนาะว่าเป็นหยัง สถานที่ เจ้าพ่อดงภูดินคือเก่าหรอครับ ลมว่อยว่อย อากาศเปลี่ยนแล้วครับเนาะ ไฟไฟไฟเราต้องแลคนเดิมแต่อย่าลืมไฟเด้อบ่ลืมหรอกครับ อืมเคยลืมสิ แต่ลืมนี่ว่าไรนะครับเจ้าให้เพ่งเพ่งเด้ นะครับเนาะอืม อ่ะหยิบเทียนก่อน เอาให้คักๆนะครับเด้อสามตัวตรงๆโลดผมจะได้ เป็นปัญหาคือจังบ่หัน เออหกสามเจ็ด ส่วนเคยพ้นตีว่าสามเป็นแปดนะครับเนาะ เอาหก แปดเจ็ดคักๆไปโลดไหมอืมบ่ทันนะ ซ้ำหกแปดเจ็ดละครับซ้ำอะไรสามตัวสองตัวนะครับเนาะ เจ้าพ่อดงภูดิน ที่บ้านซาหาบ้านลือ ให้กดนี้ดีกดไฟแล้วครับ ให้กดนี้ดีกดไฟมา มากราบมาก้าวพร้อม พ่อทองแดงคนเดิมมุเจ้า ผมจะได้รางวัลใหญ่จากเจ้าพ่อดงภูดิน มามากราบมาไหว้สมจิตมาบอกมากล่าวเจ้าพ่อดงภูดินก็นะให้โชคให้ลาภ มอบโชคลาภกับผ่านช่องพอต้องแดงคนเดิมไปฝากไว้ตอนมื้อเจ้า มือวายมือ มือวายสารใหญ่นี่เพิ่นว่าสิบหกเมษายนครับท่านผู้ชม เพิ่นว่า ผมสิมาเบิ่งเพิ่นอ่ะมาท่านผู้ชมมาบอกมากล่าวพร้อมผมพ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อเจ้าพ่อดงภูดินผู้ศักดิ์สิทธิ์ศรีปันซาหาบานลือนะครับเนาะครับเจ้าพ่อพญานาคที่ผมพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภมื้อนี้ งวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ให้เพิ่นได้คักๆนะครับเนาะให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเห็นคักๆเออสามตัวกับสองตัวมอบโชคโชคลาภให้กับกับผู้ขาขอบคุณย้อนหลังที่เออเจ้าพ่อดงภูดินมอบโชคลาภให้กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเอา ผมขอสามตัวนะครับนะเออสามตัวกับสองตัว สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะเอาเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทั่วหน้าอืม จะให้พลาดนะครับนะวันนี้เป็นวันที่สองเอาจัดหนักคักๆเอ่อเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่าน เจ้าพ่อดงภูดินสาธุ
คนดังหลัง หลังหลังเสียบ้าน มันสมเกียรติเจ้าของ ไปวัดอยู่เจ้าของนี่แล้ว ทหารเขาก็มาอยู่ กับลูกเขามานอนเป็นหมู่อยู่ใหม่
มาท่านผู้ชม เอาที่นี่ก็ที่เอ่อขอเชิญ เอ่อเจ้าพ่อดงภูดินไม่ยิบเลขถูก เอ่อช่องเขาต้องแหลกคนเดิมนะครับเนาะ
จ้าจ้ามาอยู่
เจ้าดีเพิ่นเลยมาผู้เดียวอีกเลยเจ้าดี
ครับครับ
เอาคุยไปโลดคุยเว้า
เอ่อมาเออเขาจะอ่ะ
เอาไปโลด
อ่าท่านผู้ชมบัดที่นี่มาเบิ่งเอ่อเจ้าพ่อดงภูดินที่ให้โชคให้ลาภอืม จังไหนเอาขอสามตัวที่ขอเชิญเพิ่นลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขถูกให้อยู่นี่ครับเนาะ ครับอ่ะเจ้าพ่อดงภูดินครับมาหยิบให้ผู้ขาครับนะครับนะงวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนพัน สามตัวครับบัดที่นี่ขอสามตัวครับนะเชิญครับท่านอันเดียวครับ ท่านผู้ชมคุณหยิบให้ย่างครับนะครับนะเบิ้งถูกตัวนี้คือขี่ไล่แต่เนาะนี่เนาะเป็นตัวมีตัวเลขบ่เนาะเอ้าคุณหยิบให้แล้วว่าคือ ขี่ไล่ยึดแล้วขี่ไล่ตะไคร่นอกไพ่ในนี่โอ้สุดยอดเลยครับเนาะ มาจุดทันทีเบื้องพร้อมกันสิบหกเมษายน อืมมูเจ้า ผู้ใดได้โชคได้ลาภกับเจ้าพ่อดงภูดินก็เป็นมาบอกช่องพ่อต้องเรียนเขาเดินนะครับนะมาบอกไข่เนี่ย มูเจ้าได้บ่ ได้ต้นเนาะให้คักให้แน่ปันนี่ อืมบ่ได้จังได อัน สามสี่หก บัดที่นี่ผมมาเขย่าเซียมซี่ก็ได้สามสี่หกท่านผู้ชมเลขออกสามหกนะครับเนาะเออสามหก เออแล้วก็เออเลขทูบก็ให้เขาอีก หกสามเจ็ดหกสามเจ็ดสามกับแปดตัวเดียวกันแสดงว่าเพิ่นให้สามตัวของตัวนี้เจ้าพ่อดงภูดินนะครับเนาะสามกับแปดตัวเดียวกันเด้ มันออกหกแปดเจ็ดแม่ท่านผู้ชมนี่นะครับเนาะ โอ้ยนี่นะครับ ผมเรียกตัวช่องว่าต้องเรียตัว มาเที่ยวไหนผมไม่เคยเห็นกลับบ้านมือเปล่าเที่ยวหรอก เออเอาโชคลาภใหญ่ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ พอลงผู้ดินนี่แล้วที่บ้านซาหาบ้านดื้อพวกเจ้าอย่าลืมอย่าพาเรื่องงวดนี่ อืม ลุงคนก็ว่าข่อยเว้าหลาย ข่อยก็เว้าเป็นหมู่เป็นหยังข่อยสละ ครับเนาะ
หาเสียงยามได้
เพิ่นมากราบมาไหว้มาบุญไหว้ส่วนตัวของเพิ่น นะครับเนาะเพิ่นสิเปิดมองพอต้องเรียกขอนั่นแหละครับท่านผู้ชมมองพอต้องเรียกขอนั่นแหละเพิ่นมาไหว้มาหยังอยู่หั่นนะครับเนาะ แต่ที่นี่พอต้องเรียกก็เลยมาขอมองดีเออเจ้าพ่อลุยคือกันล่ะ
เอาใส่เขาใส่
นะเดี๋ยวถามว่าเบิ่งพร้อมกันนะครับเนาะ
เอาใส่เป็นปี
เรียบร้อยแล้ว มาท่านผู้ชม บัตรที่นี่ที่เหลือมาเป็นเลขเซียมซี อาเจ้าพ่อดงพูดินครับบัตรที่นี่ละเจ้าพ่อดงพูดินบัตรที่นี่ผมพ่อทองเหลือคนเดิมเออสิขอเลขเซียมซีเออสามตัวกับสองตัวงวดประจำที่สิบหกเอ่อเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะเอาคักคักปังปังเอา เออเลขสามตัวไม้แรก เจ้าพ่อดงพูดินขอเชิญครับเออเออไม้แรกของเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเชิญครับท่านเอ้า หนึ่งแน่งเอาเลขท้ายเอ่อสามตัว เออไม่แรกเจ้าพ่อดงพูดินยี่ไผ่ นัมเบอร์วันหมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งครับเอ่อนัมเบอร์วันนะครับเนาะมาที่นี่ เจ้าพ่อครับบัตรที่นี่ก็จะหมายเลขหนึ่งครับเนาะ เอา ต่อจากหมายเลขหนึ่งมาเป็นหมายที่สองของเลขท้ายหมายเลขหนึ่ง เชิญครับท่านเอ้า ไม้ที่สองไม้ที่สองเออเจ้าพ่อดงพูดินยิบไห่ต่อจากหมายเลขหนึ่งมา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่นะครับเนาะอ่าท่านผู้ชมนี่ครับเด้อ
นะเปิดเลย
หนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับเนาะ มา เออเจ้าพ่อดงพูดินครับบัตรที่นี่เป็นไม้ตัดสินยาคักต่อจากหนึ่งสี่มา
เปิดแล้วก็ยืนใส่แก้ว
เอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งตัวตัดสินต่อจากหนึ่งสี่มาก็ประจำที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอาคักๆว่างปุ๊บเดี๋ยวปั๊บว่างปั๊บเดี๋ยวปุ๊บ ต่อจากหนึ่งสี่มาเชิญครับท่านเอ้า ไม้ที่สามไม้ตัดสินนะครับเนาะบัดที่นี่เลขเอ่อไทยสามตัวน้องที่หนึ่งเจ้าพ่อดงภูดินยิบไห่ หมายเลข หมายเลขสองครับ หมายเลขสองร่วมกัน
มึงเขาบอกแล้วไปหา
หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สองท่านผู้ชมนี่นะครับเนาะเลขไทยสามตัวเป็นไห่หนึ่งสี่สองนะครับเนาะ
รถยั่วยั่วเนี่ยเขาลงมาน้องบ่ลงบอก
มามาที่นี่เออเจ้าพ่อครับ มาที่นี่สิขอเป็นสองตัว
มัน มือหลังมันไปลพบุรี
เลขท้ายสองตัวข้างล่างนะครับเนาะงวดประจำที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไปลพบุรีอีกเลย แต่เมื่อวานมันไปอุดร
เอาคักๆว่างปูเด็ดปั๊บว่างปั๊บเด็ดปุ๊บเอ้า
ว้าพวกนี้มันไปหาบ้านแหน
ไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า
เออเมื่อวานโอ้เมื่อก่อนมันไปลพบุรี หลังจากถนนมันไปลพบุรีละเมื่อวานมันไปอุดร อุ้ยเขาของแท้
ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างท่านผู้ชม
มีบ้านมัน
เออเจ้าพ่อดงผู้ดินพยิบไผ่ไม้เลขหกครับ ไม้เลขหกนี่คือไม้แรกของสองตัวล่างนะครับเนาะผู้เจ้า อ่าเจ้าพ่อครับ เอาคักคักปังปังเฮงๆรวยๆอย่าขักนะครับนะหวดนี่ที่หกเมษายนนี่ หรือป่ามาตามอย่าขักเลยนี่ มาตาเต่าเลยนะครับเนาะ เอา เออเจ้าพ่อดงผู้ดินขอเชิญมาหยิบเลขสองตัวนะครับเนาะ เลขสองตัว
โอ้ยมาโลละสามสิบแปดบาทสามสิบหกบาท
เออที่นี่เอาไม้แรกเออไม้แรก
มันสบายตัวใหญ่เลย
ได้แล้วมาที่นี่ เออเพิ่นหันเพิ่นให้ เออหนึ่งสี่สองหนึ่ง หนึ่งสี่สองคือเลขท้ายสามตัว
สาม
มาที่นี่สองตัวเออเพิ่นหันเพิ่นให้ไม้เลขหก มาที่นี่ตัวตัดสินครับ เอาตัวตัดสินนะครับนะ เอาตัวจากไม้เลขหกมาอ่าเอาข้างล่างสองตัวครับเอา
มา
ตัวตัดสินเลขข้างล่าง
ไล่สดเลยว่า
สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ป้า ปีว่าแต่เป็นมัน
เจ้าพ่อครับจันนะครับเอ้า
มัน ว่าปี อือมาเลยรถนี่มา เขาจะเที่ยวเขาเลยหาเลย แม่เขาโทรมาว่า ว่าเขา อ่าหาเขามาถึงแท้เลยโอ้ยสิคักบาดนี้ โอ้ยถือใจเด้ว่าซั่น
เอาท่านผู้ชม มาที่นี่เลขท้ายสองตัวเจ้าพ่อดงผู้ดินพยิบไห่ปาด ตองหกครับ หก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 สามตัวเลขท้ายเอ่อ เอ่อลอตเตอรี่นี่ยังตองหกได้นะครับเนาะเออหกสามตัวอันนี้หกสองตัวครับอ่ะ เจ้าพ่อครับมาที่นี่ เอาคักๆแล้วครับเนาะ อ่ะ ท่านผู้ชมคนให้นะครับ
บัวหาใบหกใบ
เดี๋ยวไปเจ็บอันนี้ให้ก่อน
เออ
เออเลขก็ร้อนเนาะ สี่ร้อยเจ้า นี่แหละครับ
โอ้ไปไหน
บ่ได้เฮ็ดดอกคันอยู่ล่ะเอ้ยแล้วว่า
ป่าเรื่องซื้อนั่นโคกไปเบิดเลยยังอยากได้อีกว่าซั่น
อ่ะ นี่ครับเออ เลขทูบนี่โชว์แล้ว โชว์แล้วคือหมายเลขสี่นะครับเนาะหมายเลขสี่นะครับเนาะสี่คือหนึ่งบุเดี๋ยวเราเบิ่งพร้อมกันเพราะว่าทูบตัวนี้นี่เบิ่งข้างนอกมันบ่งามอ่ะ เดี๋ยวตัดขานพร้อมกันนะครับเนาะมาเดี๋ยวสัมภาระเราไปก่อนท่านผู้ชม
ก็เป็นอีดีกว่า เป็นแถวเองงามกว่ายิ่งกว่ากระถางกระถางมันสิตายไว้
นะครับนะ เดี๋ยวทำเรื่องเลขทูบพร้อมกันแล้วทำมาขานเราก็จะให้จังไดนะครับเนาะ
ก็แล้วแต่ดอก
ตัวเทิงนี่เพราะ
แต่มันก็ตายไว้เลยเว้ยมันบ่คือกัน
ที่ว่าซี่ก็ได้หนึ่งเอ่อ อ่ะอ่ะ หนึ่งก็ได้อ่ะ
ก็แล้วแต่ดอกเอาทอมาจากสี่หาทอ
มา เดี๋ยวมาเอ่อเอ่อมาเบิ่งเอ่อพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ
ยังดอกที่
เดี๋ยวสิพามาซองเบิ่ง เออเลขทูป เออคือเป็นจังซั่นบุนะครับเนาะท่านผู้ชม
ยาว
เดี๋ยวสังขารพร้อมกัน ว่าเพิ่นให้จังไดเนาะครับเนาะมา ก็ว่าเสียงหมู่เพิ่นเอ่อมาไหว้เออมาหยัง เพิ่นมาบนบานศาลเก่าหยังของเพิ่นบูนะครับเนาะ มาเดี๋ยวถ้าเบิ่งพร้อมข่อย ท่านผู้ชมเอาเบิ่งเอาครับ นี่เลขทูปเนาะครับเนาะเลขทูปเออ เจ้าพ่อดงภูดินเอาเจ้าเบิ่งเอาครับเป็นเลขหยังนั่น หนึ่งสามหนึ่งสี่สามท่านผู้ชม มันมีอย่างสี่ครับ ขันบ่หนึ่งสามกับสี่สามครับเออเบิ่งให้สองตัวนี่คือเลขทูปเจ้าพ่อดงภูดินงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะ เดี๋ยว เบิ่งนี่ก่อน ครับเด้อ ครับเด้อนี่เบิ่งการแล้วครับเด้อนี่เบิ่ง นี่ครับเด้อเอาผู้ใดเห็นหยัง
แข็งแรงแข็งแรงได้จังสิกินได้ยา เมื่อไรที่เขาเริ่มดีแห้ง ได้ดี อืมแม่นบ่ได้ตาได้ไล่แต่หันยังอยู่นี่บ่เคยได้มาเห็นเลยดอก อาเป็น ไม่ ถ้าไม่ถ้าเอากับเบิ่งน้ำข้าว
อ่ะท่านผู้ชม ไป มื้อนี้เอาซ้ำนี้ครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อเออเออเจ้าพ่อดงภูดินเจ้าพ่อดงภูดินมันก็ให้แล้วเลขธูปนี่เออเลขธูปเจ้าพ่อดงภูดินก็คือเออ หนึ่งก็ได้ครับหนึ่งสามก็ได้สี่สามก็ได้มันมีสองตัวครับ เอามาที่นี่นะครับนะเออขานก็น่าเลขเออเซียมซี่เพิ่นให้ เออหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สอง แล้วก็เลขสองตัวข้างล่างเพิ่นให้เออหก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  นะครับเนาะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเจ้าพ่อดงภูดินนะครับเนาะ นี่มีคนมาหลายเพิ่นมาไหว้ พอตอนแรกก็เลยมาขอสารนี่เอ้าเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่าน อ่ะเอาที่นะครับเอาเจ้าพ่อดงภูดินครับมื้อนี้ผมมาตอนแรกคนเดิมผมขอลากลับบ้านผู้ขากลับบ้านด้วยการปลอดภัย นะครับเนาะอ่ะเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านท่านผู้ชมคนให้แล้วครับ อ่ะสวัสดีครับไปอืม